สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเปรียบเทียบนะคะหญ้าเทียมสองเซนสิบสามฝีเข็มตัวนี้นะคะ ที่เป็นเกรดใช้งานภายนอกนะคะตารางเมตรละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะม้วนละหกพันเก้าร้อยบาทนะคะ ระหว่างรหัส C ตัวนี้กับรหัส R ตัวเก่านะคะ ไปดูความต่างกันนะคะ มันจะต่างกันตรงสีนิดเดียวนะคะ ลูกค้าไปดูเลยค่ะนี่นะคะความต่างนะคะสองตัวนี้จะดูไม่ออกนะคะ ถ้าไม่สังเกตดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะ สีเขียวมันจะเข้มกว่านะคะ เพราะว่าหญ้าฝอยด้านในมันนะคะ จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะลูกค้ามันก็เลยจะเข้มกว่าสีตัวรหัส R ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่ค่อยเข้มนะคะ เพราะว่ามันก็หญ้าสีเขียวอ่อนกับเข้มสลับกันเหมือนกันนะคะ แค่ตัวฝอยด้านในอะค่ะ ตัวนี้มันจะฝอยมันสีจะเข้มกว่าเนี่ยค่ะนี่นี่ฝอยตรงนี้ค่ะมันจะเข้มกว่าตัวนี้ฝอยจะเป็นแบบสีอ่อนนะคะ เห็นฝอยๆนี่ไหมคะนี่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 ค่ะนี่พวกนี้ค่ะนี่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 มันจะต่างกันตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะทำให้ยากค่ะดูแบบสีตัวนี้จะสดกว่านะคะ เพราะว่ามันมีฝอยด้านในมันจะทำให้สีดูสดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็สีธรรมดานะคะ แบบไม่ได้สดมากเกินไปนะคะ แต่ว่าเวลาเทียบกันนะ ตัวนี้ก็จะดูดีกว่านะคะ เดี๋ยวนี้เอ่อตัวนี้ขายดีนะคะลูกค้าราคาเท่ากันนะคะเอ่อทั้งหน้ากว้างแล้วก็ความยาวนะคะและยกมวลก็เท่ากันนะคะสองตัวนี้ค่ะ